สวัสดีค่ะ เวลาเราเห็นฝรั่งวางขายอยู่ทั่วไปนะคะ ก็อาจจะนึกถึงแค่ผลไม้รสชาติถูกปาก กินจิ้มพริกเกลืออร่อยๆ แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังความธรรมดานั้นนะคะ มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องฝรั่งนี่แหละค่ะ ทั้งจากมุมมองภูมิปัญญาไทยเดิมๆ กับข้อมูลวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มายืนยันกัน โดยอิงจากบทความฝรั่ง ภูมิปัญญาและสรรพคุณสุขภาพนะคะ
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ ผมว่าการที่ความรู้เก่าแก่กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มันมาเจอกันแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเห็นคุณค่าของใกล้ตัวอย่างฝรั่งเนี่ย ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้
งั้นเราลองย้อนไปดูภูมิปัญญาไทยก่อนเลยไหมคะ คนสมัยก่อนนี่เขาใช้ประโยชน์จากฝรั่งได้แบบแทบทุกส่วนเลย อย่างใบฝรั่งนี่ที่ได้ยินบ่อยๆ คือเอามาต้มน้ำดื่ม
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือเชื่อว่าช่วยเรื่องท้องเสียได้
แล้วก็เรื่องดับกลิ่นปากด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม นอกจากใบแล้วเนี่ย ผลดิบๆฝาดๆนั่นแหละครับ บางทีเขาก็เอามาฝานบางๆ เขียวๆ เชื่อว่าช่วยสมานแผลในปากได้
อ๋อ ค่ะ
ใช้เป็นจริง ๆ นะครับ
แสดงว่ารู้จักใช้ประโยชน์กันมานานมาก แล้วที่น่าทึ่งคือสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ความเชื่อเฉยๆนะคะ แต่ว่ามันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วย
ถูกต้องเลยครับ คือมันมีงานวิจัยในบ้านเราเนี่ยแหละครับ ทั้งจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็มีจากมช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาไปศึกษาใบฝรั่ง แล้วก็เจอสารสำคัญอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ เลย คือแทนนินกับฟลาโวนอยด์
แทนนิน ฟลาโวนอยด์
ครับ เจ้าแทนนินเนี่ยตัวนี้มันจะมีรสฝาดๆหน่อยนะครับ มันมีฤทธิ์ที่เรียกว่าฝาดสมาน ก็คือมันช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ แล้วก็อาจจะช่วยเคลือบลำไส้ลดการอักเสบ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงช่วยเรื่องท้องเสียได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันมีฤทธิ์ฝาดๆนี่เอง
ส่วนฟลาโวนอยด์อันนี้ก็เป็นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่เราเจอกันบ่อยในพวกพืชผักผลไม้ทั่วไปนะครับ ช่วยปกป้องเซลล์
ค่ะค่ะ แล้วเรื่องวิตามินซีล่ะคะที่เขาพูดกันเยอะว่าฝรั่งนี่วิตามินซีสูงมาก อันนี้จริงแค่ไหนคะ
โอ้โห อันนี้จริงและน่าทึ่งมากครับ เนื้อฝรั่งสดๆ เนี่ย วิตามินซีนี่คือแบบสูงปรี๊ดเลยครับ สูงกว่าส้มที่เรากินกันบ่อยๆ เนี่ยประมาณ 4-5 เท่าเลยนะ
4-5 เท่าเลยเหรอคะ
ครับ คิดง่ายๆเลยนะ กินฝรั่งแค่สักครึ่งลูก อาจจะได้วิตามินซีพอๆกับกินส้มตั้ง2ผลนะ
โห ไม่น่าเชื่อเลย
ซึ่งวิตามินซีนี่สำคัญมากกับภูมิคุ้มกันร่างกายเรา และก็เรื่องผิวพรรณด้วยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วนอกจากเรื่องวิตามินซี มีงานวิจัยจากต่างประเทศพูดถึงประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีข้อมูลอย่างเช่นจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของอเมริกา หรือ NIH ที่เขาเป็นหน่วยงานวิจัยใหญ่ ๆ นะครับ เขาก็ชี้ว่าการกินฝรั่งเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยเรื่องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ส่งผลดีต่อระดับคอเลสเตอรอลด้วย คืออาจจะช่วยลดเจ้าไขมันตัวร้าย LDL แล้วก็เพิ่มไขมันดี HDL ได้ครับ
ฟังดูแล้วนี่ประโยชน์เยอะจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกัน วิตามินซีสูง ช่วยย่อยอาหารเพราะไฟเบอร์เยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแลไขมันในเลือด ลดกลิ่นปาก ต้านอนุมูลอิสระอีกครบเลย
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องคุมน้ำหนักครับ ฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่แคลอรี่ไม่สูงมาก แต่ว่าใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยสูงพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกอิ่ม อิ่มนาน ช่วยลดความอยากกินจุบจิบระหว่างมื้อได้ดีเลยครับ คนที่กำลังดูแลรูปร่างอยู่เนี่ยฝรั่งเป็นตัวเลือกที่ดีเลย
ค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเอาไปใช้แบบง่ายๆ ตามภูมิปัญญาเดิมๆ มีเคล็ดลับแนะนำไหมคะ นอกเหนือจากกินสด
ก็อย่างที่คุยกันไปตอนต้นเลยครับ ถ้าแบบมีอาการท้องเสียหน่อยๆ ก็ลองจิบน้ำต้มใบฝรั่งดู หรือถ้าอยากได้ประโยชน์เรื่องวิตามินซี เรื่องระบบย่อย ก็กินสดๆ นี่แหละครับ ดีที่สุด อาจจะจิ้มเกลือนิดหน่อย พอมีรสชาติ
อืมอืม
ส่วนเรื่องกลิ่นปากก็อาจจะลองเคี้ยวใบฝรั่งสดๆ ดูสักใบสองใบ หรือถ้าไม่สะดวกก็เอามาบดๆผสมน้ำนิดหน่อย ใช้กลั้วปากก็ได้ครับ
ฟังดูทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่ามันมีข้อควรระวังอะไรไหมคะในการกินฝรั่ง
มีนิดหน่อยครับ หลักๆ เลยคือเรื่องฝรั่งดิบ คือฝรั่งดิบเนี่ยมันจะมีสารแทนนินที่ว่าเมื่อกี้ค่อนข้างสูง การกินเยอะเกินไปมากเกินไปอาจจะทำให้ท้องผูกได้นะครับ เพราะฤทธิ์ฝาดสมานนั่นแหละครับ
อ๋อเพราะมันฝาดนี่เอง
ใช่ครับ คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอยู่แล้ว หรือท้องผูกง่าย ก็อาจจะต้องระวังปริมาณนิดนึง อย่ากินเพลินเกินไป
เรื่องฝรั่งดิบทำท้องผูกนี่ ส่วนตัวเคยมีประสบการณ์เลยค่ะ ตอนเด็กๆ กินเยอะไปหน่อย ท้องผูกไปหลายวันเลยค่ะ เข้าใจเลย
ครับผม เป็นประสบการณ์ตรงเลย
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยผลไม้บ้านๆที่เราเห็นกันชินตาอย่างฝรั่ง จริง ๆ แล้วไม่ธรรมดาเลยนะคะ คุณค่าเขาเยอะมากจริง ๆ ทั้งจากภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ส่งต่อกันมา แล้วก็มีวิทยาศาสตร์มายืนยันให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับว่าสุขภาพดีๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นจากอะไรง่าย ๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง ไม่จำเป็นต้องไปหาของแพงๆ หรืออาหารเสริมพิเศษอะไรมากมายเสมอไปนะครับ
นั่นสินะคะ การเลือกกินผลไม้อย่างฝรั่งเป็นประจำ ก็อาจจะเป็นการลงทุนสุขภาพง่าย ๆ ในระยะยาว ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ ก็อยากจะฝากให้ลองคิดกันดูนะคะว่า ยังมีสมุนไพรหรือผักผลไม้อะไรใกล้ตัวเราอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังมองข้ามคุณประโยชน์ดีๆที่ซ่อนอยู่ไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ